บาลสองทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆทุกคนหยิบหนังสือเสริมประสบการณ์เรียนรู้ตัวเด็กเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ เด็กหยิบขึ้นมากันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนกันเลยค่ะ เด็กคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า สี่สิบสี่ นะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับความสามัคคีนะคะ ความสามัคคีเป็นการร่วมพลังกัน อันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ เพื่อเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ให้ผ่านพ้นไปให้ได้ เด็กๆทุกคนควรจะมีความรักและความสามัคคีกันนะคะ ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะอ่ะทีนี้เด็กๆมาดูภาพนะคะอ่าเห็นไหมคะ เด็กในภาพเขาทำอะไรกันอยู่ อ่าเขาช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆร่วมมือกันทำงาน มันก็จะทำให้งานของเราเนี่ยสำเร็จได้รวดเร็วขึ้นนะคะ ให้เด็กๆทุกคนเขียนตามรอยประคำว่า เด็กดีช่วยกันทำงาน เด็กดีช่วยกันทำงานนะคะ ทีนี้ ภาพด้านล่างนะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยสังเกตดูภาพข้างล่าง ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม ภาพที่สี่ และภาพที่ห้านะคะ ให้เราสังเกตดูว่า ภาพไหนที่ไม่มีในภาพด้านบน ให้เราทำเครื่องหมายกากบาททับลงไปนะคะ ให้สังเกตให้เด็กๆสังเกตดูนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะ เมื่อเด็กๆทำแบบเรียนเสริมประสบการณ์เรียนรู้ตัวเด็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาลีลามือคัดไทยเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ หยิบขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ เราไปกันเลยค่ะ เด็กๆคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้าเจ็ดนะคะ แล้วอ่านตามคุณครูนะคะ ต่อเต่า ต่อเต่า ทอผู้เฒ่า ทอผู้เฒ่า คอคน คอคน ดอเด็ก ดอเด็กนะคะ ให้เด็กๆทุกคนคัดตามรอยประตัวตอเต่า ทอผู้เฒ่า คอคน และตัวดอเด็กนะคะ พอเด็กๆคัดเสร็จแล้ว อย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆคะ หลังจากที่เราเรียนหนังสือแบบเรียนเสริมประสบการณ์เรียนรู้ตัวเด็ก และก็พัฒนาลีลามือคัดไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้คุณ